ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจาก QCM PRO ตรวจระบ้านนะครับ ก็ อันนี้มา ตรวจบ้านนะครับให้ลูกค้านะครับ พอดีเปิดเจอถังส้วมนะครับถังส้วมตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยก็คือ ขึ้นมาที่คอถังเลยนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ลองเทสตะกอนดูแล้วก็ไม่มีตะกอนโผล่มานะครับ ถังส้วมมันกด ไม่สะดวกนะครับ เนื่องจากระดับน้ำเนี่ย มันดันตัวขึ้นมา พอสมควรนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำในถังส้วมเนี่ยสูงนะครับ สูงจากอะไรนะครับ เคสนี้เนี่ยสูงจากตัว น้ำในถนนนะครับ มันในโครงการนะมันดันตัวขึ้นมานะครับ ตามท่อเมนนะครับจากคลองก่อนนะครับดันตัวมาจากคลอง ซึ่งโครงการนี้มันอยู่ใกล้แหล่งน้ำพอสมควรเยอะนะครับแล้วทีนี้ฝนตกหนักนะครับ มันก็ดันตัวขึ้นมานะครับ มันก็ดันตัวขึ้นมาตามท่อระบายน้ำในถนนนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาสู่บริเวณในส่วนของตัว บ่อพักภายในบ้านนะครับ แล้วก็ดันตัวเข้ามาตามในส่วนของงานระบบต่างๆนะครับ ซึ่งในบ่อพักก็จะมีน้ำนะครับ นะครับ น้ำดันตัวขึ้นมานะครับพอดันตัวขึ้นมาปุ๊บน้ำก็จะดันตัวเข้าไป ในท่อในบ่อพักต่างๆ ในถังส้วมต่างๆ ที่มีการเชื่อมต่อกับท่อใยหิน ท่อระบายรอบบ้านนะครับ ซึ่งเคสนี้นะก็เป็น ที่ ระดับน้ำภายในโครงการนะครับมันดันตัวขึ้นมานะครับ ก็ต้องเดี๋ยวต้องไปถามทางโครงการก่อนนะว่า ในส่วนของตัวแก้ไขปัญหา ระบบน้ำ ที่มันเอ่อภายในโครงการเนี่ยเรามี ระบบสูบน้ำออกมีบ่อพักน้ำไหมนะครับ แล้วก็สูบน้ำออกไปข้างนอกเพื่อให้น้ำในโครงการมันต่ำลงหรือเปล่านะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองเช็คทางพี่ช่างดูนะครับก็เป็นเคสศึกษานะครับสำหรับเรื่องพวกนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ